กล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb ที่มีมูลค่าถึง สามจุดสี่ แสนล้านบาท ได้เดินทางขึ้นสู่อวกาศในค่ำคืนวันคริสต์มาสที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา กล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb ได้ถูก Micrometeoroid พุ่งชน ทำให้กระจกสะท้อน ซี สาม เสียหาย การถูก Micrometeoroid พุ่งชนนั้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการปฏิบัติการของยานอวกาศดาวเทียม หรืออุปกรณ์ในอวกาศใดๆ ซึ่งมักจะมีผลกระทบมากมายต่อภารกิจทางวิทยาศาสตร์ในระยะยาวของอุปกรณ์นั้นๆ และยังส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วย หลังจากการประเมินเบื้องต้น ทีมงานพบว่า James Webb ยังคงทำงานในระดับที่เกินข้อกำหนดของภารกิจทั้งหมด และความเสียหายของกระจก ซี สาม นั้น มีผลกระทบต่อคุณภาพและความถูกต้องของ Raw Image Data เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ขณะนี้ทางทีมงานกำลังดำเนินการวิเคราะห์และวัดผลอย่างละเอียด ผลกระทบในครั้งนี้จะแก้ไขไม่ได้ และจะมีผลต่อคุณภาพของ Data ภาพของ James Webb ไปตลอดภารกิจที่ยังคงเกิดขึ้นตลอดชีวิตของกล้อง James Webb ในอวกาศ การชนของ Micrometeoroid ในครั้งนี้ คาดว่าจะมีการเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่กระจกของ James Webb ได้รับการออกแบบให้ทนทานต่อการถูกชนจาก Micrometeoroid ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์โลก วิศวกรได้ใช้ทั้ง simulation และทดสอบผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจริงกับตัวอย่างกระจกสะท้อน เพื่อให้ได้วิธีการที่ชัดเจนในการเสริมความแข็งแกร่งของกระจกสะท้อน แต่ผลกระทบล่าสุดนี้มีขนาดใหญ่กว่า simulation และเกินกว่าที่ทีมงานจะสามารถทดสอบจริงขณะสร้าง James Webb ได้ แต่ทีมงานเชื่อมั่นว่า James Webb จะต้องฝ่าฟันสภาพแวดล้อมในอวกาศ รวมถึงแสง ยู วี ที่รุนแรง และอนุภาคที่มีประจุจากดวงอาทิตย์ รังสีคอสมิกจากแหล่งกำเนิดที่แปลกใหม่ในดาราจักร และการพุ่งชนจาก Micrometeoroid เป็นครั้งคราวจากระบบสุริยะของเรา เราออกแบบและสร้าง James Webb ให้มีประสิทธิภาพการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นด้าน optical ความร้อนไฟฟ้าและกลไก เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถปฏิบัติภารกิจทางวิทยาศาสตร์ที่ท้าทายได้ แม้ว่าจะต้องอยู่ในอวกาศหลายปี และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ทางนาซาได้ตั้งทีมวิศวกรเฉพาะกิจขึ้น เพื่อหาวิธีลดผลกระทบจาก Micrometeoroid ทีมงานจะรวบรวมข้อมูลอันล้ำค่า และทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการทำนาย Micrometeoroid เพื่อให้สามารถคาดการณ์การเกิดเหตุแบบนี้ได้ดีขึ้น และทางทีมงานยังกล่าวว่าได้ตรวจพบการชนของ Micrometeoroid ถึง สี่ ครั้ง ซึ่ง James Webb ยังคงรับมือได้ตามการออกแบบ แต่ครั้งล่าสุดนี้มันมากกว่าที่คาดการเอาไว้ ซึ่งพวกเขาจะใช้ข้อมูลนี้เพื่ออัปเดตการวิเคราะห์การป้องกันต่อไป แต่ถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง กล้อง James Webb ก็ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงถ่ายภาพการค้นพบใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ภาพถ่ายของกาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบสี่ ที่ถ่ายไว้ในช่วงแสงย่านอินฟราเรดระดับกลาง ถูกถ่ายโดยกล้องมิลลี่ที่เป็นหนึ่งในอุปกรณ์บันทึกภาพหลักของกล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb ก่อนที่นักดาราศาสตร์จะนำข้อมูลมาประมวลผลด้วยการใส่ฟิลเตอร์สามสีลงไป เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลออกมาได้ง่ายขึ้น จนกลายเป็นภาพชวนต้องมนต์สะกดที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ โดยเราสามารถสังเกตกลุ่มแก๊สสีดำทมิฬที่อยู่รอบคานกังหันของกาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบสี่ ได้อย่างชัดเจน เนื่องจากคลื่นแสงในช่วงอินฟราเรดนั้น สามารถมองเห็นวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำได้อย่างดี ในขณะที่บางจุดก็มีแสงหลากหลายสีสันสว่างวาบอยู่เป็นช่วงๆซึ่งเกิดจากการที่มีดาวฤกษ์กำลังก่อตัวถือกำเนิดขึ้นมาอยู่ในบริเวณนั้นอย่างแออัดทำให้กลุ่มแก๊สไฮโดรเจนได้รับพลังงานมาก จนสูญเสียอิเล็กตรอนไปแล้วเกิดการเรืองแสงขึ้นมา ซึ่งต่างจากบริเวณตอนกลางของกาแล็กซี่ที่อาจแลดูปราศจากฝุ่นผงใดๆปรากฏให้เห็น แต่ความจริงแล้วในบริเวณนั้นมีกลุ่มแก๊สของดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ที่เก่าแก่อยู่เต็มไปหมด เพียงแต่ว่าอุปกรณ์กล้องมิลลี่ของ James Webb ไม่สามารถตรวจจับแสงของดาวฤกษ์เหล่านั้นได้เท่านั้นเอง เนื่องจากอยู่ในช่วงคลื่นคนละความถี่กัน ทั้งนี้หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ James Webb สามารถถ่ายภาพกาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบสี่ ออกมาได้อย่างสวยงาม นั่นเป็นเพราะตำแหน่งของกาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบสี่ ที่ตะแคงหันเข้าหาโลกอย่างพอดิบพอดี จนกลายเป็นตัวอย่างกาแล็กซี่ที่มีรูปทรงสมมาตรมากที่สุดเมื่อมองจากพื้นโลกไปโดยปริยาย อีกทั้งนักดาราศาสตร์ยังได้ประเมินว่ากาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบสี่ นั้นประกอบไปด้วยดาวฤกษ์มากกว่า หนึ่งแสนล้านดวง ซึ่งถือว่ามีขนาดเล็กกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราเล็กน้อย โดยในปัจจุบันเราแทบไม่สามารถสังเกตดาวเคราะห์ที่กำลังโคจรรอบดาวฤกษ์ในกาแล็กซี่อื่นได้แต่อย่างใด เนื่องจากระยะทางที่กว้างใหญ่มหาศาลระหว่างกาแล็กซี่มากกว่าหลายล้านปีแสง ซึ่งอย่างกาแล็กซี่ เอ็ม เจ็ดสิบสี่ เองก็อยู่ห่างไปจากเราประมาณ สามสิบ ล้านปีแสง นักดาราศาสตร์จึงทำได้แค่ศึกษาธรรมชาติองค์รวมของกาแล็กซี่เท่านั้น นี่คือภาพถ่ายของกาแล็กซี่กงเกวียนหรือคาร์ดวิลกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างออกไป ห้าร้อย ล้านปีแสงในทิศทางของกลุ่มดาวช่างแกะสลัก กาแล็กซี่นี้มีลักษณะปรากฏคล้ายกับวงล้อขนาดใหญ่ล้อมรอบวงล้อขนาดเล็ก เชื่อมต่อกับสายธารของดาวฤกษ์มีลักษณะคล้ายกับล้อเกวียน อันเป็นวิวัฒนาการสำคัญของกาแล็กซี่ที่ส่งต่อให้เกิดปฏิกิริยาใหม่มากมายตามมาภายหลัง โดยภาพภาพนี้เป็นภาพที่มีความคมชัดและละเอียดที่สุดของดาราจักรกงเกวียนเท่าที่เราเคยมีมาในประวัติศาสตร์ ทำให้นักดาราศาสตร์ต่างคาดการณ์ไว้ว่า ข้อมูลชุดใหม่จะช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของดาราจักรลักษณะพิเศษนี้ได้ดีกว่าเดิมในอนาคต โดยก่อนหน้านั้นกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้เคยบันทึกภาพของกาแล็กซี่กงเกวียนมาก่อนแล้ว แต่รายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับกาแล็กซี่นั้นยังคงถูกบดบังไปด้วยฝุ่นและแก๊สจำนวนมากที่ลายล้อมกระจุกดาวเกิดใหม่เหล่านี้ ซึ่งกล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb ที่ศึกษาในย่านคลื่นอินฟราเรดนั้นสามารถส่องทะลุผ่านฝุ่นอันหนาทึบเหล่านี้ได้เพื่อไขความลับที่ยังคงไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนในภาพนี้เราสามารถเห็นดาราจักรกงเกวียนที่อยู่ทางบริเวณด้านขวาของภาพได้อย่างชัดเจนในขณะที่ทางด้านซ้ายก็มีดาราจักรบริวารขนาดเล็กสองแห่งซึ่งตกอยู่ภายใต้อิทธิพลแรงโน้มถ่วงร่วมกับดาราจักรกงเกวียนขนาดพื้นที่ที่กว้างใหญ่ของมันมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปีแสงซึ่งถือว่ามีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าทางช้างเผือกราว หนึ่งจุดห้า เท่าแต่ก็ยังคงเล็กกว่าดาราจักรแอนโดรเมดาที่เป็นกาแล็กซี่เพื่อนบ้านทางช้างเผือกของเราอยู่เล็กน้อยโดยขนาดที่ใหญ่กว่านั้นย่อมหมายถึงปริมาณดวงดาวที่มากกว่าทางช้างเผือกเช่นกันในยุคก่อนหน้ากล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb นั้นดาราจักรกงเกวียนเป็นวัตถุที่ตรวจสอบอย่างละเอียดได้ค่อนข้างยากเนื่องจากระยะที่อยู่ห่างจากทางช้างเผือกไปมากกว่า ห้าร้อย ล้านปีแสงซึ่งอยู่ห่างจากกาแล็กซี่แอนโดรเมดาที่เรารู้จักกันดีเป็นหลายร้อยเท่าจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเดินทางไปยังดาราจักรกงเกวียนขนาดดาวฤกษ์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ของเรามากที่สุดในทางช้างเผือกซึ่งอยู่ห่างออกไปราว สี่จุดสอง ปีแสงเรายังต้องใช้เวลาเดินทางเป็นหมื่นๆปีด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันและการที่มันอยู่ห่างเราไปมากๆก็ทำให้ภาพนี้กลายเป็นภาพในอดีตด้วยเช่นกันเนื่องจากแสงต้องใช้เวลาเดินทางออกจากดาวฤกษ์ในดาราจักรกงเกวียนมายังโลกเป็นระยะทางหลายร้อยล้านปีซึ่งในขณะนั้นมนุษย์ก็ได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์อวกาศและส่งมันออกสู่อวกาศเพื่อเก็บเกี่ยวเศษเสี้ยวของลำแสงยุคโบราณนี้ไว้จนเราได้ภาพของดาราจักรกงเกวียนที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าในตอนนี้รูปร่างของดาราจักรกงเกวียนอาจจะเปลี่ยนไปมากจนเราไม่สามารถจำหน้าตาของมันได้เลยก็เป็นได้ และภาพล่าสุดจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb ที่เผยให้เห็นรายละเอียดของดาวพฤหัสบดีที่คมชัดที่สุดโดยทาง NASA ได้เผยแพร่ภาพนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปีคศ สองพันยี่สิบสอง ถ่ายโดยอุปกรณ์ Near Infrared Camera บนกล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb แสดงให้เห็นถึงรายละเอียดสุดคมชัดของดาวพฤหัสบดีทั้งวงแหวนของดาวที่มีความสว่างน้อยกว่าตัวดาวนับล้านเท่ารวมถึงดวงจันทร์ขนาดเล็กสองดวงโดยข้อมูลนี้ได้ถูกนำมา process โดยนักดาราศาสตร์จากทางบ้านจูดี้ชมิดซึ่งสนใจในการ process ภาพถ่ายดาราศาสตร์ร่วมกับริคาโดฮูเอโซเพื่อนที่หลงไหลในดาราศาสตร์เช่นกันซึ่งหลายคนตั้งคำถามว่าภาพถ่ายจากกล้อง James Webb นั้นเป็นของใครและมันทำงานคุ้มค่ากับเงินมหาศาลที่ลงทุนไปหรือเปล่าแต่จากกรณีนี้ก็ช่วยให้เราได้เห็นว่าการลงทุนใน Facility ดาราศาสตร์นั้นไม่ได้เป็นประโยชน์แค่หน่วยงานรัฐนักดาราศาสตร์และนักวิจัยเท่านั้นแต่ประชาชนทั่วไปก็ยังสามารถใช้ประโยชน์กับมันได้ ซึ่งภาพถ่ายโดยกล้องเนียแคมนี้ ประมวลผลขึ้นจากภาพถ่ายผ่านฟิลเตอร์กรองแสงในช่วงอินฟราเรด ได้แก่ฟิลเตอร์ เอฟ สอง หนึ่ง สอง เอ็น เป็นส่วนสีส้มของภาพ และ เอฟ สาม สาม ห้า เอ็ม เป็นส่วนสีฟ้าของภาพ ขณะที่ความสว่างของแต่ละตำแหน่งบนแถบเมฆแสดงถึงระดับความสูงของชั้นเมฆปรากฏเด่นชัดที่แนวเส้นศูนย์สูตรของดาว รวมถึงพายุยักษ์บนดาวพฤหัสบดี ที่รู้จักกันในชื่อจุดแดงใหญ่หรือ The Great Red Spot ในภาพนี้ก็ปรากฏให้เห็นพายุสีขาวสว่าง เนื่องจากเป็นพายุที่อยู่ในระดับสูงเช่นกัน บริเวณขั้วเหนือและขั้วใต้ของดาว มีแสงออโรราสว่างเด่นชัดในช่วงคลื่นอินฟราเรด และเกิดการเลี้ยวเบนออกไปนอกอวกาศ ปรากฏเป็นแนวแสงที่ออกนอกบริเวณขั้วดาวทั้งสองด้าน ขนานกับระนาบวงแหวนของดาว และหากสังเกตบริเวณภายในวงแหวนของดาว นั่นคือดวงจันทร์ขนาดเล็กของดาวพฤหัสบดี ได้แก่ดวงจันทร์อัลมอเทรียและแอดดาเทรีย หากสังเกตบริเวณพื้นหลังของดาวพฤหัสบดี จะมีจุดสว่างจางๆกระจายอยู่ทั่วไป นั่นก็คือกาแล็กซี่อื่นๆที่อยู่ไกลออกไปอีกหลายล้านปีแสง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาพที่ตอกย้ำว่ากล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb เป็นกล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังที่สุดแห่งยุคสมัยนี้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents